วิหารช่องเอียงเก่งเป็นพุทธสถานเจ้าชายโฉดหญิงชั่วมาทำบัตรสี เจ้าเอียก้วย เจ้าสมคบกับมองโกบุกเข้ามาเพื่อทำลายล้างช่องจิงกาของเรา เจ้าต้องการอะไร
เจ้ามาสามหาอะไรที่นี่
ข้าต้องกำจัดศิษย์ทรยศเช่นเจ้า เฮ้ยฮะ
กูกูเราไปกันเถอะ อืมเฮ้ย เจ้าต้องการอะไรเปล่าเราไม่ได้พบกันนานอยากเชิญน้องเอี้ยก้วยไปสังสรรค์หน่อยข้าไม่วิสาสะกับเจ้า หลีกไป
คนอย่างเจ้าพูดดีๆไม่ชอบชอบให้ลงมือ
อืมเฮ้ยเฮ้ย วายเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
<laughs> เอี้ยก้วย ยินดีด้วยที่เจ้าก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ
ดี ข้าจะขอคิดบัญชีกับเจ้าที่ลอบทำร้ายกูกูของข้า